ต้องต้องแบบ เอ๊ะ อัดแล้วเหรอ โอเค แกนฟาร์มเงินเลยตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ให้ระวังตัวฟาร์มเงิน
เออ เออเดี๋ยวแกฟาร์มฟาร์มเงินตรงไหนก็ได้อะ แต่ว่าต้องต้องแถวๆนี้นะ
ทำไมมันถึงมันไม่เหมือนฟาร์มเงินเลย
แกลองกดไปที่ตัวดิเรียบร้อยได้เงิน แกน เราขอไม่ เราไม่ใช่ กูยอม กูยอมวางเฮลิคอปเตอร์ วางสองตัวเลย เดี๋ยวด้านหลังเราจัดการให้ ด้วยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ปุ๊บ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 
เราเอาตัวฟาร์มเงินวางก่อนแล้วกัน
เข้าบ้านแล้ว ได้หลานคิวใช่ไหมห้ามแพ้นะกันนะ
เดี๋ยวเราเราเราใช้ กู้ระวังดีเจเลยไหม
ได้ ถ้าอยากได้ดีเจมากเราเรายังไม่มีเลย
ไหม
เรายังเรายังไม่มีดีเจเราจะทำ
ลบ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 
เราเกือบได้ดีเจแล้ว อีกนี่จะเป้าหมายเรา
วางไม่ได้ เอานี่ไง อุ้ยรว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 ย โอ้รวยรวย โอ้ระวังเสือกับเราคนไหนเล่นดีกว่ากันอ่ะโอ้
แต่อะไรนะ
ระหว่างเรากับเสือคนไหนเล่นดีกว่ากัน
เสือเอ้ยไม่ใช่แกน
เสือเป็นยังไงทำไมถึงเล่นไม่ดีอ่ะเพื่อน เขาก็ดีนะ
แดนพูดแดนแดนแดนพูดเลย เออจริงวางแค่สองตัวแล้วมันจะแล้วมันจะเอาอะไรอะไรไปชนะ จริง ดีแย่ไหมล่ะ
บ้าเปล่า
พูดจริง ให้เสือวางให้เสือวางแค่สองตัวเอง เออเมื่อวานเนี่ย
ผมว่าไม่เสีย บ้าเปล่าน่ะ วางสองตัวไม่ตายเหรอ
แพ้ เออแต่ดีสองตัวแค่นั้นพอเลย แล้วตัวอื่นอ่ะตัวอื่นมันไม่มีเหรอ เออ
เสือมันบ้ามันเนี่ย วางตัวแค่นั้นน่ะ
เสือ
ระวังตัวนี้บ้างดีกว่า
ไม่ใช่สมอง
ยังไม่ได้วางเลยตัวเนี้ย
ก็เสือก็เสือไม่ใช่สมอง เอาปะล่ะ เราอยากแฮกเสือดาว
ก็ระวังตัวนี้แล้วนะเนี่ย
เราอยากแฮกเสือดาวมาก
เนี่ยระวังตัวนี้แล้ว
ตอนเนี้ยเราอยากแฮกเสือดาวมาก ถ้าเป็นเรานะถ้าเรามี Siren ที วี Man เราช่วยได้เยอะเลยนะเพราะเราจะเอา Siren ที วี Man สองตัวแล้วก็ ใช่เขาเอาจริงๆนะคนดังเขาจะวางตรงนี้กัน ถ้าวางตรงด้านหน้าบ้านยังยังช่วยอยู่แต่ด้านหลังเนี่ยอืมไม่ได้ช่วยสักนิดนึง อืม จริง จริงนะ
เสือดาวชอบบ่นไหมโอ้
บ่นดิ ชอบชอบชอบแหกปากด้วย
รวยแล้วอ่ะโอ้ รวยล้น
นี่ก็เออจริงเลย
ไม่ได้อัพดีเจเลยอะลองเงินนะ
ลามเฮลิคอปเตอร์ตายแล้วสองตัว
ดีเจวางได้กี่ตัวอะแดนเราอยากรู้
อันนั้นแกวางดีเจ
โอ้
สิบห้าตัวก็ได้มั้ง
เกินเกิน
เราว่ามันดีกว่า jetpack ด้วยซ้ำ จริง ตัวเนี้ยสามารถ solo
เสือนะใช้ไม่เป็น
solo โหมดโหมดใหม่ได้ด้วยใช่ไหม ไหวไหม
ไหวไหวไหว
ฮีโร่มาแล้วฮีโร่ โป้ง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  เรียบร้อย เราขอไหม เราขอไหม ใช่ ไม่ขายเอาเชื่อเอาเชื่อเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราจะเราจะ เออเราจะปล่อยไว้เวฟห้าสิบเลย อืม
ไอ้นี่มันอัพสูงสุดได้เท่าไหร่อ่ะโอ้ตัวนะ ตัวเงินอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
นี่ไงเราวางดีเจแล้ว อ่ะแล้ว โอ้เป็นไงดีเจ
ใช่ เราขอเปิดนิดนึงนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว อุ้ยเดี๋ยวอย่างเพลงเพลงอย่างมันอ่ะแกลองเปิดเสียงแป๊บเดียวดิแล้วก็แกแกลองเอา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 แล้วแล้วก็ซูมแล้วก็เอาไว้ในใกล้ใกล้หน้าดิมันมีเพลงด้วย
รู้
เออจริงปะเออจริงจริง ลืมไปแล้วอ่ะ
ทุกคนลืมตัวฟาร์มเงินอ่ะ
แล้วเราเอาเราอัพตันสองเราบอกให้ว่าเราอัพตันสองตัวแล้ว
มันยังไม่ตันไม่ใช่เหรอ
ใช่ ข้อแปดอะเออไม่เลเวลแปด อัพตันนี่เราอัพตัว
นี่ ตันแล้ว
เราอัพตัวฟาร์มเงินตันทุกตัวแล้วนะ
เออไม่ถูกตัว
ถึงเวลาแล้วสิสแปมมาเลโล คลิป อัพตัน ไม่รู้สิ เพราะมามากับเพื่อนยังไง
ตัวมาลตันหมดแล้ว
เหมือนกันเลย แกน ครั้งนี้น่าจะผ่าน
โอ้เราเริ่มเล่นดียังอ่ะ
เพราะมันดีเลยปะ เออดี
แล้วเราจะวางดีเจอีก
ใช่วางเลย ยิ่งวางยิ่งดี
เออ
ยิ่งวางยิ่งดี บอกให้ยิ่งวางยิ่งดี
วางไม่ได้วางตรงนี้แล้วกัน ได้ได้ได้
เออดีนะที่แกวาง
ไหน
jetpack ไว้อยู่
ได้เลย
แกนเมื่อไหร่แกจะอัพ jetpack ตัวนี้ตันเนี่ย
แป๊บนึงสิเราต้องอัพอันนี้ให้ตันก่อนจะได้ดี
แกโอ้ทุกคนทุกคนฟาร์มเงินเสร็จเสร็จเสร็จกันทุกคนแล้วใช่ไหม เนี่ย
ๆได้ตันหมดแล้ว
แล้วแกรวยเลยไง แกรวยเลยอ่ะใช่ไหมแกเวลามีตัวฟาร์มเงินอ่ะ
เออ รวยล้นฟ้า
ไม่ต้องพูดหรอก
มันแย่งไปหมดเลยอะ
แกรู้ไหม เราคุ้มบอกเลยว่าเราให้การ์ดกับเกะ กับกับแดนแล้วแล้วแล้วก็แดนให้ลูกเรามา
ให้การ์ดตัวไหนอะห้ามตัวดีนะโอ้แล้วการ์ดที่เราฝากไว้ยังอยู่ดีไหมเพื่อน
ตัว อยู่ดีก็ก็ตัวไม้ตายกากๆไงไอ้ยหยอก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 ไม้ตายที่เป็นมังกรอ่ะ
ไม่เราหมายถึงตัวที่เราฝากไว้ที่มันเป็นถุงอีเกียเพื่อนยังอยู่ไหม
บอกว่ามีมีมี เราไว้ที่โรงเรียนแบบเราเก็บไว้ตรงไหนรู้ไหม
เอาไว้ไหน
เราเก็บไว้ใต้โต๊ะแบบครูไม่เห็นแน่นอนเพราะมันมืดแต่ตัวเราอะ
เออ เชื่อได้ โอ้ยมีคนมาแอบเอามันไม่รู้แต่ใครมันก็ไม่รู้
อ้าว เออจริงนะบอสตอน ขโมย ขโมยไป เอฟ บี ไอ บุกบ้าน
โอ้เรารวยมากเลยอะ เรารวยจนเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ
ไม่อยากเล่นไมน์คราฟกับแดนแล้วแล้วก็แกน
แต่ไมน์คราฟมันมีคนเล่นเยอะไง
ไม่ต้องไม่ต้องอัดคลิปไมน์คราฟก็ได้
เออค่อยแบบจะตอนโตนู่น โอ้เรารวยล้นฟ้าเลยอะ ใช่เรารู้ มันระวางตัวไม่ได้แล้วตัวมันมันไม่มีที่ให้วางแล้วเพื่อน
งั้นแกแกขายตัววัน ใช่ ตอนตรงนี้เราจำได้ตัวแกนตรงเนี้ย ตัวนี้ตัวตรงนี้
แต่มันมีตัว เราขายแล้ว กลับ
ขายขายหมดเลย
โอ้เกินโอ้ทางนั้นเราก็ไม่มีเงินดิหมด
ไม่มี ดูแกนดูเงินตัวเองก่อนไหม
ไม่น้อยจะตายเพื่อน
แกน แกลองดูเงินแกนแก ดู ดูดิสี่หมื่น โอ้โหแก
แม่เราขายไว้ตัวหนึ่งแล้วกันเราขาย
เออถ้าแบ่งได้ขอเถอะเออโคตรรวยอ่ะ
ถ้าแบ่งได้เราจะแบ่งอ่ะ
แต่ว่าเรารวยกว่าเรามีห้าหมื่นเรามีห้าหมื่น เราขอค่ะ
แดงแดง
ตอนนี้เรารวยที่สุดเลยตอนเนี้ยเรามี
นะ
เท่าไหร่รู้ไหมเราเกือบมีแสนนึงแล้ว ลองดูเงินเราดิเรามีแปดแสน เอ้ยหนึ่งหมื่นนี่หมื่นแปดหมื่น ลองดูดิ
คนขายตัวหนึ่งเกือบหมดแล้วอ่ะเลยแค่ แค่แดนอ่ะ
เราขายตัวเงินหมดแล้ว ทุกคนลองดูเงินเราดิ
ขายหมดแล้วเหมือนกัน
ทุกคนลองดูเงินเราดิ ทุกคนลองดูดูเงินเรา
โอ้โหอย่างเยอะ เยอะกว่าเราอีก
ดู ดูดูในสามจุดดิ แปดหมื่น
เราอัพแม็กหมดทุกตัวแล้ว เซ็ตเราก็อัพแม็กหมดแล้ว
เล่นหนักกี่โมง
เราไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะโอ้
โม
แปดโมง เฮ้ยมอนี่นะเล่นเกินห้าทีต้องเป็นแปดต้องเป็นแปดโมงห้านาที
No
No
โอ้จะเล่น พี ห้า
แก
โอ้จะเล่นพี
อยาก
ห้าเหรอโอ้โอ้จะเล่นสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
ใช่ไหมโอ้นายจะเล่นสไปเดอร์แมนสอง
เราอยากรู้แก เราอยากเล่นไมน์คราฟอ่ะ
โอ้โห
แดนเล่นไหมล่ะ
ตอนที่เราอัพตันอ่ะ มัน ไปอู้ wave สี่สิบแล้วอีกสิบ wave
เฮ้ย เออจริงถ้าเล่นดีๆของมันก็ผ่านนี่
โอ้โหตายรัวๆเลยดูข้างหน้าดิโอ้ไปดูข้างหน้าโอ้ไปดูข้างหน้าโอ้ไปดูข้างหน้า โอ้ไปดูข้างหน้าโอ้ไปดูข้างหน้าดูดูดู ดู
เฮ้ยเดี๋ยวเราเรามีเงินหนึ่งหมื่นแล้ว
ไม่หลับ
ตายรัว
คือหลับดีไหมแต่
เออหนึ่งแสน
หลับไม่นอนโอเคป่ะ
เรามีเงินหนึ่งแสน เชื่อปะล่ะแกลองดูในสามจุดดิ
เติมน้ำที่กล่องดีป่ะ
ๆเห็นแล้วไม่ต้องบอก ฉันรักมากไม่ได้ตามหมดนะคะ เราไม่รู้ทำอะไรแล้วอ่ะโอ้ระวังตัวไม่ได้แล้วด้วย
ก็ปล่อยไป รอ เงินหนึ่งหนึ่ง
รอ
หนึ่งหมื่นเราจะหายไปเอ้ยหนึ่งแสนจะหายไป เอิมสิบสี่นาทีเกือบสิบห้านาที
สิบสี่นาที โอ้ เร็วมาก
อะไร
เออ โอ้นั่นมันเสียงอดัมตับเป็ดนี่นะ
จริงนะ ใช่อนัมตะเป็ด
โอ้นั่นมันเสียงอดัมตับเป็ดหรือเปล่าอะเราได้ยินนะ
ใช่ นั่นแหละอนัมตะเป็ด
<laughs> เสียง
อุ้ย
ใช่
เอ้ามันตีกล่อง
แล้วโอ โอเล่นเกมแทนโอเหรอ แล้วโอเล่นเกมแทนโอแล้วเหรอโอ
นะ
อดัมตับเป็ดเล่นเกมแทนโอไปะเนี่ย
ไม่ไม่
โอพูดเนี่ยอดัมตับเป็ด พอเราตันหมดทุกตัวแล้วแล้วมัน
เรา นั้นเราขอเดยวเราขอวางตัวนี้สักหน่อยแล้วกันเราเอาเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวไม่ได้ใช้ ตัวกวางแล้วก็ตัวตะเกียบ นั่นแหละ นั่นแหละสองนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใช้ โอเคเราใช้ทุกตัวแล้ว
เฮ้ย โอ้มาดูนี่ดิ
อะไร
คือมาดูบนเนี้ยมันตึกอะที่อยู่ใกล้ๆ ตัวใหญ่ๆของแดนอะ
เออจริง เราขึ้นได้ แล้วมาแล้วแกน
เราก็ เนี่ยโอ้แล้วโอ้ลองลองเอาหัวขึ้นไปตรงนี้ดิ
เออจริง
มันเห็นทั่วแมปเลย
ใช่
เออ
พวกเราพวกเราอยู่บนสวรรค์แล้วไงแกน ก่อลอยฟ้า
เออใช่
ก่อแล้วก่อลอยฟ้า
เฮ้ย โอ้พันตัวพัน สี่เก้าแล้วเว็บสี่เก้า ผ่านผ่านผ่าน
แกนจะได้ของตอบแทนกี่บาทรู้ป่ะหกร้อยบาท
สี่บาท
อ้าวบุญเงินเรายังไม่หมดเลยอยู่อยู่อีกสามนาที
ใช่
เคลียร์เร็วๆอีกสามนาที
ใช่เรายังไม่หมดเลย
อ่ะเอา เอา เอา